สวัสดีครับทุกๆท่านในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพียงแค่อยากให้ทุกท่านมาดูบอนสีต้นหนึ่งอันนี้จะเป็นลูกไม้นะครับ เป็นคู่ฝักของ ตระกูล JPP นะครับผมเป็นซีรีส์ของ JPP แต่ต้นนี้ผมไม่ได้เอามาตั้งรหัสนะครับ ผมก็ปลูกไว้อันนี้น้องยุบไปแล้ว แล้วก็น้องก็เพิ่งฟื้นขึ้นมาใหม่ ผมก็เลยเอามาให้ทุกท่านได้ดู ถือว่าฝักเนี้ยที่ผมสั่งจากเจ้าของสวนมาเนาะ ที่เขาขายเมล็ดอ่ะผมก็รู้สึกว่าได้ต้นสวยหลายต้นนะ ที่ผมตั้งเป็น JPP 01 จนถึง JPP 06 นะครับ ที่ผมเอามาตั้งรหัสได้ 6 ต้น เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับของ JPP แต่ยังไม่เห็นแบบว่า <laughs> ความสวยหรือแบบ ยังไงล่ะ น้องยังอาจจะยังไม่เด่นเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ได้เอามาตั้งเป็นรหัสนะครับ แต่ก็ดูแบบพื้นๆเนาะแต่ว่าน้องแบบก็สวยอยู่นะ ถ้าดูไปดูมาเนาะ <laughs> น้องจะเป็นออกใบเขียวๆแล้วก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าป้ายๆใช่ไหมครับ ประมาณนี้เนาะเป็นป้ายๆแบบเนี้ย ลักษณะต้นก็จะประมาณนี้มีสะพานด้วยนะครับ แม่ของน้องก็จะเป็นพญาพิเภกผสมกับเกสรพ่อจะมีอยู่2ต้นนะครับ ปิ่นปทุม กับ อินทรชิตด่างนะฮะ ได้ออกมาประมาณนี้ ผมเสียดายอยู่นะครับ ลืม จดชื่อของเฟซที่เจ้าของสวน ที่ขายเมล็ดให้นะฮะ <laughs> ผมก็คิดว่าพี่เขาอ่ะน่าจะมีเมล็ดแล้วก็ปลูกได้ ลูกไม้สวยหลายต้นเลย เสียดายมากๆเลยจำชื่อเฟซไม่ได้นะครับ นานแล้วเนาะ น่าจะเป็น ผมต้องรอดูฟอร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ผมก็อธิบายอะไรไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> ก็ให้ภาพมันฟ้อง <laughs> นะฮะก็ให้ดูเอาประมาณนี้นะครับ น้องก็ประมาณนี้แหละ โตขึ้นใบเขาก็จะเขียวแบบนี้เลย เขียวแล้วก็มีเนี่ยป้ายๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็คิดซะว่าเราขยายใบดูออกนะ ใบจะใหญ่กว่านี้แล้วก็จะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งสีเขียวขาวแบบนี้นะครับ ผมก็อาจจะมองว่าสีสันอาจจะไม่ค่อยมีเนาะ ก็เลยจะปลูกไว้ดูส่วนตัว <laughs> อาจจะยังไม่ตั้งรหัสนะครับ แต่ถ้า ดูไปแล้วนะครับ มีท่านที่สนใจเยอะนะก็อาจจะเอามาตั้งเป็นรหัสเนาะเพื่อป้องกันความสับสนนะครับ ขอให้ทุกท่านได้จำไว้นะครับว่าอันนี้ก็จะเป็นคู่ฝักนะครับในซีรีส์ของ JPP นะครับผมเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบแบบนี้เนาะก็มีหลายท่านนะที่จะชอบแบบนั้นแบบนี้นะสเปคใครสเปคมันนะครับ <laughs> ขอฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ